คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ คันนี้ส่ง FC ศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ลูกค้าซื้อแบบออนไลน์นะครับอ่าลูกค้าไม่ได้มาดูนะครับ ก็ซื้อแบบออนไลน์นะครับ เลือกเป็นดันหน้าผานหลังเป็นผานเจ็ดจานนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งศรีสะเกษมากๆนะครับ รถสวยๆ ขึ้นรถบรรทุกจัดส่งแล้วนะครับอ่าสำหรับ FC ออนไลน์นะครับ ก็จะมี เอ็ม ยู ห้าเจ็ด อ่าอ่าสองท่านที่จะส่งพร้อมๆกันนะครับ ก็จะเป็นศรีสะเกษแล้วก็อีกท่านก็จะเป็น FC มา <laughs> เซวันจำไม่ได้ <laughs> ต้องไปดูต้องไปดูก่อนนะครับ ก็ส่งสองท่านนะครับ ก็ทยอ่าก็จะเป็นขึ้นรถพรุ่งนี้นะครับอ่าแล้วก็อ่าจะมี FC อีกหลายท่านนะครับ ที่จะทยอยทยอยจัดส่งนะครับมีทั้งเพชรบุรีอ่ามีทั้งมุกดาหาร มีทั้งสกลนคร อุดรธานี ทั่วไทยเลยนะครับ ก็ สต็อกที่ยังไม่ได้จัดส่งนะครับ ก็ประมาณเกือบ ยี่สิบ คันนะครับอ่าแล้วก็ FC อ่า ที่จองไว้นะครับ ก็ทยอยทยอยเช็ครถให้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ รถสวยๆก็ อ่ะขึ้นรถบรรทุกไปส่งนะครับอ่ะนี่อีกคันนะครับที่กำลังจะจัดส่งอ่าพรุ่งนี้นะครับเป็นอ่า FC ออนไลน์เหมือนกันนะครับ ก็รถท่านสวยมากนะครับนี่ใส่ผ่านบุกเบิกสี่ไว้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้ง สองท่านแล้วก็ทั้งอีกเกือบ ยี่สิบ ท่านนะครับอ่ะรถสวยๆก็ทยอยทยอยจัดส่งนะครับอ่าวันนี้เซเว่นไม่อยู่ก็มี FC จากร้อยเอ็ดนะครับก็มามัดจำนิวฮอลแลนด์ไปอีกหนึ่งคันนะครับ ส่วน FC ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากได้รถสวยๆนะครับโทรหาเซลอ้วนได้เลยนะครับอ่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะซื้อสดซื้อได้นะครับ ซื้อส่อนซื้อผ่อนก็ซื้อได้นะครับ ซื้อได้ทุกระบบนะครับ ซื้อได้ทุกระบบนะครับอ่า FC อยากซื้อแบบเงินสดก็เดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้อ่า FC จะซื้อแบบเงินผ่อนสำหรับเมียนมาก็มีดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นห้าหมื่น นะครับอ่าแล้วก็คูโบต้านะครับคูโบต้าก็อยากได้คันไหน อยากได้สภาพยังไงนะครับ ก็โทรหาเซเว่นได้เลยนะครับอ่าเบอร์โทรเบอร์เก่าเบอร์เดิมเบอร์เก่าเบอร์เดิมอ่าศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่าช่วงนี้ก็ยังเป็นรถจัดโปรนะครับยังเป็นรถสต็อกเดิมนะครับที่จัดโปรให้ FC ให้ลูกค้าอ่ากันนะครับ อ่ะเป็นราคาพิเศษให้ทุกคันเลยนะครับอ่ะจัดโปรนะครับกำไรไม่ต้องพูดถึงนะครับ ขายแค่ขายได้นะครับ ขายขายได้ครับเป็นของอ่าเป็นสินค้าขายเพื่อสมนาบุญคุณลูกค้านะครับ ไม่ได้เน้นกำไรนะครับอ่าลูกค้าอ่างบประมาณไม่เยอะนะครับ อยากได้สินค้าราคาประหยัด อยากได้รถสภาพไหนโทรหาเซลล์อ้วนได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับแทรกเตอร์มือสองครับเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ จัดโปรจัดโปรนะครับ จัดโปรนะครับ <laughs> จัดโปรลดเยอะขนาดไหนนะครับลดมากขนาดไหนนะครับ สอบถามกันอีกทีนะครับอ่าซื้อเงินสดแจ้งมา ซื้อเงินผ่อนแจ้งมานะครับ สอบถามรายละเอียดก่อนเดินทางนะครับ สอบถามรายละเอียดก่อนเดินทางนะครับอ่าเพราะว่าอาจจะมาซื้อรถหนึ่งคันนะครับ ก็ต้องให้ได้รถไปใช้งานนะครับ ไม่ใช่มาถึงแล้วไม่มีรุ่นที่ลูกค้าอยากได้นะครับอ่ะฉะนั้นอยากได้รุ่นไหนให้ถามเซลล์อ้วนก่อนเดินทางนะครับอ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ